ค่ะคลิปนี้นะคะจะได้จะมาพูดถึงนี่เลยค่ะ ที่อยู่ตรงหน้าตอนนี้นะคะ ก็คือเจ้าเสา BearPolar นั่นเองนะคะ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ MADFOX เลยก็ว่าได้นะคะ เป็นเสาอลูมิเนียมค่ะ สามารถที่จะเอาไปกาง tarp หรือว่าจะกางเป็น terrace หน้าเต็นท์ก็ได้นะคะ จะเป็นเสาหลักหรือเสาเสริมก็ได้ค่ะ จุดเด่นของเขานะคะ เวลาเก็บนะคะก็คือจะเล็กและสั้นมากๆนะคะ ยังไม่มีเจ้าไหนเลยที่ทำได้สั้นแล้วเก็บได้เล็กขนาดนี้นะคะ เก็บแล้วเนี่ยเหลือเพียง 41 เซนเท่านั้นเอง เดี๋ยวจะวัดให้ดูเลยนะคะ เวลาเก็บแล้วเนี่ยนะคะ ความยาวก็จะอยู่ที่ 41 เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ตัวเสานะคะ ด้านในจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะแกะออกมาแล้วนะคะ ก็จะประกอบด้วยเสาอลูมิเนียมทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 ท่อนด้วยกันนะคะ ก็จะมีตัวจุกยางแบบนี้อยู่ด้านล่างสุด ตัวเกี่ยวหูฟลายชีทนะ ตัวนี้ก็จะอยู่บนสุด ตัวท่อนบนสุดนะคะ ก็จะมีโลโก้ BearPolar แบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะปรับสูงต่ำได้ถึง 1 2 3 4 ระดับเลยนะคะ เดี๋ยวจะสูงแค่ไหนเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะ ท่อนก่อนบนนะคะก่อนท่อนบนสุดนะคะ เขาก็จะมีชื่อรุ่นไว้ด้วยนะคะ คือรุ่น Smoky Bite นั่นเองค่ะ ชื่อน่ารักมากๆเลยนะคะ ตัว 3 ท่อนที่เหลือตรงนี้ก็จะไม่มีโลโก้อะไรเลย ก็จะสลับกันก็ได้นะคะ ตัวนี้เป็นเสาอลูมิเนียมสีดำ มีสีเดียวนะคะ ก็คือสีดำสีอื่นไม่ได้ทำนะคะ แล้วก็เส้นผ่านศูนย์กลางของเขานะคะ อยู่ที่ 25 มิลลิเมตรนั่นเองนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็เส้นรอบวงนะคะ ค่อนข้างที่รู้สึกว่าค่อนข้างจะหนากว่าเสาอลูมิเนียมทั่วๆไปนะคะ แล้วก็ตรงข้อต่อของเขานะคะ ตัวนี้เราทำเสริมขึ้นมาให้นะคะ เราสั่งให้โรงงานทำเป็น 2 ชั้นตรงนี้นะคะ ยาวลงมาแล้วก็ล็อกตรงนี้ไว้เพื่อที่สร้างความแข็งแรงทนทานเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะโอเคค่ะ เริ่มจากเจ้าจุกยางด้านล่างก็คือท่อนล่างสุดนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่ไม่มีโลโก้ไม่มีอะไรเลย เราก็กดตัวหมุดตรงนี้นะคะ ลงไปแล้วก็ ล็อกแบบนี้ค่ะ ง่ายๆ ตัวปุ่มเขาก็กดง่ายนะคะ ไม่ฝืดนะคะ อันนี้นะถ้าใครอยากจะไปทำเป็นเสา terrace นะคะ ก็แนะนำว่าไม่ต้องใช้ทุกท่อนก็ได้นะคะ จะเอาออกไปสักท่อนหนึ่งก็ได้ไม่เป็นไรนะคะอันนี้ท่อนก่อนสุดท้ายนะคะ ก็จะมีชื่อรุ่นนะคะ Smoky Bite แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ท่อนบนสุดค่ะ ก็ล็อกลงไปเหมือนกันเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้นะคะก็จะได้ความยาวเสาที่ 2 เมตรนะคะ แต่ถ้าใครที่อยากจะได้สูงกว่านี้นะคะ ก็สามารถที่จะปรับให้สูงขึ้นไปอีกได้นะคะ วิธีปรับนะคะก็ให้กดหมุดด้านบนสุดแบบนี้นะคะ แล้วก็ แบบนี้ค่ะ 1 นะคะ 2 3 4 แต่ละ step นะคะก็จะห่างกันอยู่ที่ 5 เซนติเมตรนะคะ ปรับสูงสุดแล้วนะคะ จะอยู่ที่2เมตร30 เซนนะคะ ค่ะนี่ก็คืออีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ MADFOX นะคะ นั่นก็คือเสา BearPolar นั่นเองนะคะ เวลาเก็บใส่ถุงเนี่ย1ท่อนก็คือ 1 ถุงนะคะ ประกอบออกมารูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ปรับสูงสุดก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็มีวางจำหน่ายแล้วที่ร้านในเครือ MADFOX ทุกสาขาเลยนะคะ ตัวนี้ออกจำหน่ายมาได้ประมาณ 3 เดือนแล้วนะ กระแสตอบรับคือดีมากนะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เลยบอกว่าขอรีวิวหน่อยนะคะ วันนี้ก็จัดให้แล้วตามคำเรียกร้องนะคะ ใครที่กดเข้ามาดูรีวิวแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ